ครับสวัสดีครับสวัสดี นานาทุกท่านนะครับสวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ค่ำอีกเหมือนเคยนะครับเพราะว่าเพิ่งเลิกงานมา
นั่นแหละ
ส่งงานครับ วันนี้ก็มีแค่ เหลืออยู่4เล่มครับ นะครับเหลืออยู่4เล่มนะครับเป็นงาน ครับเป็นงานแคมป์นะครับ
แล้วก็ปล่อยไปเลย
เป็นงานแคมป์โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายมีด ให้เลยนะครับมันจะได้เสียเวลานะครับเพราะว่ามีดบางเล่มผมวัดไว้แล้วนะครับ ก็มีเหลือแค่4เล่มนะครับ ที่ อีกส่วนหนึ่งก็คือรอส่งนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นงาน แคมป์นะครับ เป็นแคมป์หลังอ่อนนะครับตัวนี้10นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับยึดหมุด2จุดเจาะรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ หมุดใหญ่นะครับไม่ใช่หมุดเล็กนะครับอันนี้หมุดใหญ่นะครับ หมุดใหญ่เป็นแคมป์ตัวนี้ผมปาดลงมานะครับ เพื่อตัวนี้ให้เป็นกาดมือตัวนี้ปาดลงมานะครับเป็นหลังอ่อนนะครับเผื่อมีคนชอบ เหล็กแหนบครับ ด้ามประกบขัดครึ่งใบ นะครับตัวนี้10นิ้วสันตัวนี้ประมาณ6มิล5มิล6มิลนะครับ ก็นานาท่านใดชอบก็ดูให้ชอบก่อนนะครับค่อยสั่ง นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนค่อยสั่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนเบอร์ไว้นะครับเพราะว่ามันมีแค่นี้นะครับมีเล่มเดียว นะครับ เป็นงานแคมป์เล็กครับหลังโค้งครับ ครับหลังมันจะโค้งๆนะครับตัวนี้10นิ้วนะครับ ท้องตัวนี้ก็ประมาณ 2.2 นิ้วนะครับ2นิ้วท้องมีดตรงนี้ นะครับ 2.2 ครับ 2.2 นะครับ ครับสันตรงนี้ประมาณ5มิล6มิลนะครับผมวัดไว้แล้ว นะครับ ก็เร็วๆหน่อยนะครับวันนี้ขอ ลัดหน่อยนะกันนะครับวันนี้เป็นคัตติ้งนะครับ ขัดขาวเต็มใบหลังอ่อนเหมือนกันนะครับไม้ประดู่ยึดหมุด2จุดเจาะรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ หมุดใหญ่นะครับ เหลืออยู่2เล่มเผื่อใครชอบงานไม่หนักมากนะครับ เป็นคัตติ้งขัดขาวนะครับ สันก็เท่ากันนะครับ5มิล6มิลนะครับสันตรงนี้ นะครับท้องมีดก็ ประมาณ 2.2 2.3 นะครับตรงนี้ครับมองเห็นไหมครับ มันมืดนะมันมืดแล้วนะครับ ก็จะพยายามให้ เอาดูให้ใกล้ๆที่สุดนะครับใกล้ที่สุดให้ชัดที่สุดนะครับ เป็นคัตติ้งเล็กหลังอ่อน10นิ้วนะครับเผื่อใครชอบงานไม่หนักมาก ก็มีแรมโบ้4ครับตัวนี้เป็นประกบไม้พยุง ขัดครึ่งใบนะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบ นะครับเป็นงาน มันบ้านนะครับงานมันบ้าน ครับไม่ได้เป็นงานระดับ ครูอาจารย์เขานะครับเป็นงานหลักร้อยนะครับมีดหลักร้อย อันนี้ก็ทรงแรมโบ้4ครับ
มันจะหักแล้ว
ขัดครึ่งใบเหมือนกันครับด้ามประกบตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับยึดหมุดให้5จุดนะครับ สันก็ประมาณ5มิลนะครับ ตัวนี้12นิ้วนะครับ ผมวัดไว้แล้ว12นิ้ว ท้องมีดตรงนี้ ประมาณ 2.4 นะครับ โอ้ 2.4 มองเห็นไหมครับ ก็พอดีครับ งานฟันครับ ก็ดูให้ถูกใจก่อนนะครับดูให้ชอบก่อนนะครับ เป็นทรงแรมโบ้4แล้วก็มีปาลัง นะครับมีปาลัง เหลือเล่มเดียวเหมือนกัน ปาลังนี้ใหญ่นะครับแล้วตัวใบนี้12นิ้วนะครับ ใบจากนี่ถึงนี่นะครับไม่รวมคอตรงนี้นะครับไม่รวมด้ามนะครับ เน้นงานฟันนะครับ แต่มันใหญ่นะครับมันอาจจะ เทอะทะหน่อยนะครับ เผื่อใครไม่ชอบ เผื่อใครชอบของใหญ่ นะครับ เฉพาะตรงนี้นะครับ ถึงนี่นะครับ12นิ้วนะครับไม่รวมคอมีดตรงนี้นะครับไม่รวมด้ามนะครับ เขามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็น่าจะ เบียดเบียดกิโลนะครับ น้ำหนักนี้ใช้ได้เลยนะครับ โอเคเป็นขัดครึ่งใบเป็นเหล็กแหนบรถยนต์เก่านะครับตัวนี้เป็นรอยค้อนนะครับ ก็เป็นค้อนตีบ้านๆนี่นะครับ ก็ ที่จริงก็มีเยอะนะครับ ก็มี ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเจ้าของแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของน้าเทวินนะครับ แกถามไว้นานแล้วนะครับเป็นแคมป์แล้วก็เรมโบสี น้าเทวินนะครับ12นิ้วเดี๋ยวผมส่งให้นะครับแกโอนตังมาแล้วแหละ นะครับ สองเล่มแล้วก็ของน้านิคมนะครับแรมโบ้4นะครับน้านิคม น้านิคมแกเอาสองด้ามนะครับ แรมโบ้4กับปาลังนะครับ นี่ของน้านิคมนะครับแรมโบ้4กับปาลัง2เล่ม ตัวนี้ของน้าโกศลนะครับน้าโกศลก็โอนตังมาแล้วครับ แกเอา3เล่มเลยนะครับ 3หนุ่ม3มุมนะครับของน้าโกศล น้าโกศลผมจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ทุกท่านนะครับตรงนี้นะครับจัดส่งให้หมดเลย นะครับของแก3หนุ่ม3มุมนะครับ <laughs> มีปลายตัดนะครับแรมโบ้4แล้วก็ปาลังนะครับแกเอา3เล่ม แล้วก็ของน้าสุวรรณนะครับ นี่ของน้าสุวรรณนะครับเป็นปาลังแล้วก็น้าทองแดงนะครับ ปาลังนะครับแล้วจะส่งให้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ของน้าทองแดงนะครับ น้าทองแดง น้าสุวรรณนะครับ น้าโกศล3เล่มนะครับ3หนุ่ม3มุมนะครับ แล้วก็ของน้านิคม2เล่มนะครับปาลังกับแรมโบ้4น้าเทวินนะครับ แคมป์กับแรมโบ้4แล้วก็ที่เหลือก็ราคาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็850 บาทเก็บเงินปลายทางให้นะครับ รวมส่งให้เก็บปลายทางให้นะครับ ส่วนต่างนะครับถ้าเป็นพื้นที่ไกลนะครับ มันจะเป็น70หรือ80 บาทนี่นะครับปลายทางนะครับส่วนต่างผมจะออกให้ทุกคนนะครับ นะจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับก็คือถ้ามันเกินไป30 20 30 บาทอย่างเงี้ยผมจะนะครับจะรวมส่งให้นะครับ ก็850 บาทนะครับปลายทางส่วนเกินผมจะรับผิดชอบให้นะครับเป็นประกบไม้พยุงนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ780 บาทนะครับปลายทางเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับได้หมดนะครับโอนก็ลดไปอีกนะครับก็ลดให้อีกนะครับ ใครโอนก็ลดไปอีกนะครับ ก็ปลายทางก็ตามนี้นะครับ โอเคขอ ลืมไปอันนี้เหมือนเดิมครับเบอร์โทรผมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวแล้ว7 นาทีแล้วนะครับ8 นาทีแล้ว ไม่อยากให้คลิปมันยาวเวลาอัปโหลดมันจะนานนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับ โอเคเหลืออยู่นะครับ1 2 3 4 เล่มนะครับเผื่อนะท่านใดสนใจนะครับ โอเคครับผม เบอร์โทรครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ